อาจารย์ครับ
ครับ
ต้นนี้มันเป็นอะไรอะครับ ดูสลดมากเลยอะ
ต้นนี้ใบไม่สด ลักษณะใบเหมือนเหี่ยวนะครับ ลักษณะอาการแบบนี้เป็นได้สองอย่างนั่นก็คือหนึ่งเป็นเชื้อไฟท็อปที่ต้นสองก็คือเป็นเน่าคอดิน แต่อาการต้นนี้ก็คือเน่าคอดิน ปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำให้ดูดและก็ลำเลียงธาตุอาหารขึ้นไปไม่ได้ พูดง่ายๆคือมีฝนมีน้ำก็จริง แต่อาการเหี่ยวเหมือนขาดน้ำเห็นนะฮะอันนี้คือเน่าคอดินครับระบบรากเสีย
มันจะกลับมาได้ไหมครับอาจารย์เนี่ย
ไม่น่ากลับมาแล้ว <laughs> ดูท่าทาง จะต้องลาโลกโดยไม่สมัครใจต้องปลูกใหม่เขารู้อยู่แล้วปลูกซ่อมเรียบร้อย
อ๋อ อาจารย์ลองไปดูต้นข้างๆให้เห็นหน่อยว่าเวลาใบมันไม่สลด
แต่สำหรับต้นที่ เขาสมบูรณ์นะครับ ต่อให้อยู่ในช่วงเย็นใบควรจะหลับนะฮะแต่ไม่หลับนั่นก็คือว่าใบจะสภาพตั้งแบบนี้เห็นไหมใบจะมีลักษณะ
อืม
<coughs> สดตั้งแบบนี้ทุกต้นทุกต้นนะฮะต่อให้ใบไม่เขียว ใบไม่ได้เขียวเลย เพราะขาดไนโตรเจนแต่ก็ไม่สลดนั่นก็คือระบบรากเขาดี ถ้าเป็นแบบนี้กู้สถานการณ์ได้ง่ายมากขาดไนโตรเจนเติมไนโตรเจนง่ายนิดเดียวเติมยูเรีย จบแค่นั้นเอง
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ